หนุ่มเอากุญแจล็อกจู๋เพื่อให้แฟนเชื่อว่าไม่เคยนอกใจ เอาไม่ออกคา2 วันเกือบเน่า ผู้เป็นแม่เล่าเหตุการณ์ว่าเมื่อ2 วันที่แล้ว แฟนสาวของลูกชายได้มาหาที่บ้าน มีการคุยกัน ลูกชายจึงแสดงความจริงใจ โดยการเอาแม่กุญแจมาล็อกอวัยวะเพศของตนเอง เพื่อโชว์ว่าไม่เคยไปยุ่งกับหญิงอื่นซึ่งตอนแรกแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีแม่กุญแจติด แต่เห็นลูกชายร้องเจ็บปวดอยู่ภายในห้อง จึงได้รู้ว่าแม่กุญแจไปติดอวัยวะเพศมา2 วันแล้ว และอวัยวะเพศบวมน่ากลัว จึงแจ้งมูลนิธิร่วมกตัญญูให้มาช่วยเหลือ ใช้ความพยายามอยู่นาน แต่ก็ไม่สามารถตัดออกได้ ตนเลยคิดหาวิธีได้ว่าเอาลูกกุญแจมาไข ซึ่งก็ช่วยให้แม่กุญแจหลุดออกมาจากอวัยวะเพศได้ด้วยดี